มีคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยที่ไม่ได้เป็นเพียงคดีฆาตกรรมธรรมดาแต่กลายเป็นตำนานที่สะเทือนใจทั้งแผ่นดิน และโลกก็ไม่เคยลืม วันนี้เราจะพาย้อนเวลากลับไปสู่คดีเตือนใจพวงนาค คดีแรกที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องตื่นตัว และทำให้โลกหันมาจับตาประเทศไทยผ่านบทเรียนที่ยังคงส่องแสงให้เราได้คิดจนถึงทุกวันนี้ ในค่ำคืนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเมื่อผู้คนยังไม่เคยชินกับคำว่าคดีสะเทือนขวัญ เราได้เห็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้ทั้งสังคมหันมาสะท้อนใจคดีของเตือนใจพวงนาคไม่ได้เริ่มต้นเพียงจากการกระทำที่ผิดกฎหมายหากแต่เริ่มจากหัวใจมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวความกดดัน และการเลือกที่ผิดพลาดในยามที่หนทางข้างหน้ามืดมน เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีด้านที่เปราะบางด้านที่เมื่อถูกบีบคั้นด้วยสภาพแวดล้อมหรือชะตาชีวิตก็อาจทำให้เราก้าวพลาดลงไปในหนทางที่ไม่ควรไปเตือนใจในเวลานั้นไม่ได้คิดว่าชั่ววินาทีที่ตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะนำพาชีวิตของตนเองเข้าสู่การบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศ แต่ชีวิตก็เป็นเช่นนี้เสมอ สิ่งเล็กน้อยที่ดูเหมือนไม่สำคัญกลับสามารถพลิกชะตาได้อย่างใหญ่หลวง ในยุคสมัยนั้นสังคมไทยยังไม่เคยเผชิญหน้ากับคดีที่สร้างความตระหนกในระดับเช่นนี้ผู้คนจึงเต็มไปด้วยความสงสัยคำถามและความหวาดระแวงเมื่อข่าวกระจายออกไปมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของบุคคลคนหนึ่งอีกต่อไป แต่เป็นเงาสะท้อนของสังคมทั้งสังคมเป็นเหมือนกระจกที่ส่องให้เห็นว่าเรากำลังอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันความไม่แน่นอนและความเปราะบางของกฎหมายและความยุติธรรม หากมองลึกลงไปจุดเริ่มต้นของคดีนี้คือเรื่องราวของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมนุษย์ที่บางครั้งเลือกผิดเพียงครั้งเดียว แต่กลับต้องแลกด้วยทั้งชีวิตและชื่อเสียงที่ถูกตรึงไว้ในความทรงจำของคนทั้งชาตินี่คือโศกนาฏกรรมที่สอนเราว่าการเลือกหนึ่งครั้งไม่เคยเล็กเกินไป และการตัดสินใจหนึ่งครั้งสามารถสร้างแรงสะเทือนที่เกินกว่าจะควบคุม คนโบราณเคยบอกไว้ว่าใจคนเหมือนสายน้ำหากไม่ขุดร่องไว้ให้ดีน้ำก็ไหลไปตามแรงที่กดทับชีวิตของเตือนใจก็ไม่ต่างจากสายน้ำเมื่อไม่มีทางเลือกที่ชัดเจน เธอไหลไปตามแรงกดดันและความมืดมนของโชคชะตาและการไหลครั้งนั้นกลายเป็นคลื่นที่กระแทกใจคนทั้งแผ่นดิน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญไม่ใช่เพียงความผิดที่เกิดขึ้นแต่เป็นเพราะมันทำให้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเป็นเราในสถานการณ์นั้นเราจะเลือกอย่างไรคำถามนี้เองที่ทำให้คดีไม่ได้ตายไปพร้อมกับกาลเวลาแต่กลับยังมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของสังคมไทย การเล่าเรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงเพื่อย้อนรอยอดีตหากเพื่อสอนให้เราเข้าใจปัจจุบัน และเตือนให้เรามีสติเมื่อเผชิญหน้ากับการตัดสินใจเล็กๆ ในชีวิตประจำวันเราอาจคิดว่ามันไม่สำคัญ แต่เมื่อหันกลับมามองชีวิตของเตือนใจเราจะรู้ว่าไม่มีการตัดสินใจใดเล็กเกินไปเพราะทุกการเลือกคือเส้นทางที่พาเราไปสู่อนาคต แล้วเราควรทำอย่างไรกับบทเรียนนี้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่การโทษอดีต แต่อยู่ที่การใช้สติทุกครั้งเมื่อเผชิญหน้ากับทางแยกของชีวิตหากเราเลือกด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัวหากเราเลือกด้วยความรับผิดชอบ ไม่ใช่ด้วยความเร่งรีบเราก็อาจหลีกเลี่ยงชะตากรรมที่น่าเจ็บปวดได้ เรื่องราวของคดีนี้จึงเป็นมากกว่าเรื่องของกฎหมายมันคือบทเรียนของหัวใจมนุษย์ที่สอนเราว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่มักเริ่มจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่เรามองข้ามไป และนี่คือสิ่งที่เราควรนำไปคิดทุกวัน ว่าในทุกการเลือกเรากำลังเขียนประวัติศาสตร์ของตนเองอยู่เสมอ จงจำไว้ว่าการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีอาจกลายเป็นเรื่องเล่าที่โลกไม่เคยเมื่อเราพูดถึงชื่อเตือนใจพวงนาค หลายคนอาจนึกถึงภาพของหญิงสาวผู้หนึ่งที่ถูกตรึงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์คดีอาญาของไทย แต่ก่อนหน้าที่ชื่อของเธอจะกลายเป็นตำนานเธอก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่มีความหวังมีความฝัน และต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดในสังคมเช่นเดียวกับเราเราท่านท่านเธอไม่เคยคิดว่าชีวิตที่แสนธรรมดานั้นจะถูกพลิกผันให้กลายเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่
ทั้งโลกจับตามอง
มนุษย์เราเกิดมาไม่มีใครเลือกได้ว่าจะเกิดในบ้านที่อุดมสมบูรณ์หรือยากจนไม่มีใครเลือกได้ว่าจะพบเจอทางเดินที่โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือขวากหนามเตือนใจก็เช่นเดียวกันเธอถูกผลักดันเข้าสู่สถานการณ์ที่บีบคั้นจนสุดท้ายก้าวพลาดไปสู่ทางที่ไม่อาจหวนกลับได้การเป็นบุคคลธรรมดานั้นจึงไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีวันกลายเป็นเรื่องเล่าของประวัติศาสตร์เพราะเพียงการเลือกที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียวชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาล สิ่งที่ทำให้ชื่อของเตือนใจพวงนาคยังคงถูกกล่าวถึงไม่ใช่เพียงเพราะเธอเป็นผู้กระทำแต่เพราะเธอเป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นถึงธรรมชาติของมนุษย์ที่แท้จริงว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีความอ่อนแอความกลัวและความโลภซ่อนอยู่ในใจและเมื่อความกลัวเหล่านั้นมาปะทะเข้ากับความมืดมนของชะตาก็สามารถทำให้คนธรรมดากลายเป็นผู้สร้างเรื่องราวที่โลกไม่เคยลืมเรื่องราวของเตือนใจจึงไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์คดีอาญาแต่เป็นประวัติศาสตร์ของหัวใจมนุษย์ชีวิตของเธอเปรียบเสมือนบทกวีที่ขมขื่นที่สอนให้เราเข้าใจว่าความธรรมดาที่เรามีอยู่นั้นเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ เราอาจเบื่อหน่ายชีวิตประจำวันอาจมองว่ามันน่าเบื่อเกินไปแต่เมื่อมองไปยังชะตากรรมของเตือนใจเราจะตระหนักว่าความธรรมดาคือความสงบสุขที่เราควรโอบกอดเอาไว้ให้มั่นคง คนโบราณเคยสอนว่าชื่อเสียงไม่ว่าในทางดีหรือทางร้ายล้วนเกิดจากการกระทำเตือนใจเคยเป็นเพียงชื่อธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีใครจดจำแต่เมื่อการตัดสินใจผิดพลาดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นชื่อนั้นกลับกลายเป็นตราประทับที่สังคมทั้งประเทศไม่เคยลืมมันจึงเป็นบทเตือนให้เราทุกคนรู้ว่าการกระทำทุกครั้งมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม หากถามว่าชีวิตของเตือนใจสอนอะไรกับเราคำตอบคือมันสอนให้เราใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีสติให้เราเคารพในความธรรมดาของตนเองและให้เราเข้าใจว่าแม้เราเป็นเพียงคนเล็กๆในสังคมแต่ทุกก้าวย่างของเราอาจกลายเป็นรอยเท้าที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้เสมอจากบุคคลธรรมดาสู่ชื่อในหน้าประวัติศาสตร์เรื่องราวของเธอไม่ใช่เพียงการจารึกความผิดหากแต่เป็นเสียงกระซิบที่เตือนเราทุกคนว่าอย่าประมาทกับทางเลือกอย่าประมาทกับการกระทำที่ดูเล็กน้อยเพราะมันอาจเป็นชนวนที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของเราไปตลอดกาลและเมื่อเราหันกลับมามองชีวิตตนเองลองถามใจว่าวันนี้เรากำลังเขียนชื่อของเราไว้ในหน้าประวัติศาสตร์แบบใดเพราะสุดท้ายแล้วคนธรรมดาทุกคนต่างก็มีโอกาสกลายเป็นตำนานไม่ว่าด้วยแสงสว่างหรือเงามืดที่ตนเองเลือกสร้างขึ้นมา ลืม เมื่อเราย้อนมองจากอดีตสู่ปัจจุบันเรื่องราวของคดีเตือนใจพวงนาคยังคงสะท้อนเงาอันหนักแน่นลงบนสังคมไทยแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแต่ชื่อและเหตุการณ์นั้นก็ยังคงดังอยู่ในความทรงจำของผู้คนไม่ใช่เพราะความน่าตกใจของตัวคดีเพียงอย่างเดียวหากเพราะมันได้เปิดม่านให้เราเห็นโครงสร้างความคิดและสภาพของสังคมไทยในเวลานั้นอย่างชัดเจนราวกับส่อง กระจกดูตัวเอง ในยุคนั้นกฎหมายยังไม่มั่นคงระบบยุติธรรมยังเปราะบางและผู้คนส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพที่ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมทำให้คนจำนวนไม่น้อยถูกกดดันให้เลือกเส้นทางที่ไม่พึงประสงค์เตือนใจเองก็เป็นหนึ่งในกระแสน้ำแห่งความกดดันนั้นชีวิตเธอจึงสะท้อนภาพกว้างที่บอกเราว่าสังคมไม่ใช่เพียงฉากหลังของเรื่องราวแต่คือปัจจัยที่ผลักดันให้มนุษย์ตัดสินใจในแบบที่บางครั้งก็ผิดพลาดและเมื่อข่าวคดีนี้แพร่กระจายผู้คนทั้งประเทศก็เริ่มตั้งคำถามกับสิ่งที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นคำถามว่าทำไมเธอถึงเลือกทางนั้นหรือเรามีระบบที่ปกป้องไม่ให้คนเดินผิดทางหรือไม่คำถามเหล่านี้คือเสียงสะท้อนที่ก้องอยู่ในใจของสังคมไทยมาจนถึงปัจจุบันเมื่อเวลาผ่านไปเราอาจมองคดีนี้เป็นเพียงเรื่องในประวัติศาสตร์แต่แท้จริงแล้วมันยังคงเป็นบทเรียนที่ทันสมัยเสมอทุกวันนี้เรายังเห็นคนมากมายที่ถูกกดดันด้วยความยากจนด้วยความไม่เท่าเทียมด้วยการขาดโอกาสทางการศึกษาและงานทำและหลายครั้งความกดดันเหล่านั้นก็ยังผลักให้ใครบางคนเลือกเส้นทางที่ผิดพลาดเหมือนเตือนใจเมื่อวันวานสิ่งนี้บอกเราว่าแม้เวลาจะเปลี่ยนแต่รากของปัญหาก็ยังคงอยู่คดีเตือนใจจึงเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบันมันสอนเราว่าหากเราไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตเราก็อาจต้องเผชิญซ้ำในรูปแบบใหม่ๆไม่มีใครอยากเห็นเรื่องราวเช่นนั้นเกิดขึ้นอีกแต่หากเราไม่กล้าถามไม่กล้าแก้ไขรากเหง้าของปัญหามันก็ย่อมเกิดซ้ำและสะท้อนซ้ำอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อเรามองสังคมไทยในกระจกแห่งคดีนี้เราจะเห็นทั้งความจริงที่เจ็บปวดและความหวังที่ซ่อนอยู่ความจริงคือเรายังมีจุดอ่อนมากมายที่ต้องยอมรับแต่ความหวังคือเราสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้หากเรากล้าที่จะฟังเสียงสะท้อนนั้นไม่ใช่เพียงปล่อยให้มันจางหายไปตามกาลเวลาเพราะในที่สุดแล้วคดีนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคนคนเดียวหากแต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนเป็นเรื่องของสังคมไทยที่กำลังเรียนรู้ที่จะยืนหยัดต่อสู้กับเงามืดของความไม่เป็นธรรมและความเหลื่อมล้ำเมื่อฟังเรื่องนี้เราควรย้อนถามตัวเองว่าเราจะปล่อยให้ประวัติศาสตร์เพียงบอกเล่าหรือเราจะใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อสร้างปัจจุบันที่ดีกว่าเพราะอดีตไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้แต่ปัจจุบันคือโอกาสที่เรามีอยู่ในมือและปัจจุบันนี้เองที่จะเขียนอนาคตของสังคมไทยต่อไปอย่าลืมว่าอดีตคือเงาสะท้อนหากเราเพียงมองมันผ่านไปก็จะไม่มีวันเติบโตแต่หากเรากล้าที่จะเรียนรู้เงานั้นจะกลายเป็นแสงนำทางในหน้าประวัติศาสตร์ไทยมีคดีมากมายที่เกิดขึ้นและจางหายไปตามกาลเวลาบางคดีเป็นที่กล่าวถึงชั่วขณะแล้วก็ถูกลืมเลือนไปเหมือนฝุ่นละอองในสายลมแต่เหตุใดคดีของเตือนใจพวงนาคจึงไม่เป็นเช่นนั้นเหตุใดมันจึงถูกยกให้เป็นคดีแรกของประเทศไทยที่ผู้คนยังคงเอ่ยถึงเรียกว่าเป็นตำนานทั้งที่ผู้เกี่ยวข้องเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง คำตอบอาจไม่ใช่เพียงเพราะมันเป็นคดีสะเทือนขวัญครั้งแรกหากเพราะมันได้จุดประกายบางสิ่งในใจผู้คนเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสังคมต้องหยุดคิดและต้องถามตัวเองว่าเรากำลังอยู่ในสังคมแบบใดมันเป็นครั้งแรกที่สังคมไทยรู้สึกได้ถึงพลังของคดีอาญาที่สามารถทำให้คนทั้งประเทศสั่นสะเทือนและเป็นครั้งแรกที่ชื่อของคนธรรมดากลายเป็นสัญลักษณ์ซึ่งสะท้อนทั้งด้านมืดและด้านเปราะบางของมนุษย์ตำนานไม่ได้เกิดจากการบอกเล่าเพียงครั้งเดียวแต่เกิดจากรอยสะเทือนที่ไม่เคยจางหายเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการกระทำผิดแต่เป็นภาพจำที่หล่อหลอมความเข้าใจของคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาได้ยินเรื่องนี้ก็เกิดความกลัวเกิดความระมัดระวังผู้ใหญ่ที่เล่าเรื่องนี้ก็ใช้เป็นบทสอนใจบางคนอาจเล่าเพื่อเตือนลูกหลานว่าการเลือกผิดเพียงครั้งเดียวอาจทำลายทั้งชีวิตและนี่เองที่ทำให้คดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงบันทึกในแฟ้มกฎหมายแต่เป็นเรื่องเล่าที่ไหลเวียนอยู่ในสังคมไทย ในอีกมุมหนึ่งคดีนี้ยังเป็นตำนานเพราะมันทำให้ผู้คนตระหนักถึงความเปราะบางของกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมในสมัยนั้นเป็นเหมือนแสงไฟที่ส่องไปยังช่องโหว่ของสังคมและทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าเรามีระบบที่แข็งแรงพอจะปกป้องไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่ตำนานที่แท้จริงจึงไม่ใช่เรื่องราวของความผิดแต่คือการเปลี่ยนแปลงที่มันได้จุดประกายขึ้น หากมองลึกลงไปความเป็นตำนานของคดีนี้อยู่ที่ความเป็นมนุษย์ความจริงที่ว่าแม้เราจะธรรมดาเพียงใดแต่เมื่อกระทำสิ่งใดลงไปแล้วผลลัพธ์อาจยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราคาดคิดนี่คือความจริงที่สังคมไม่อาจละเลยและเป็นเหตุผลที่ทำให้คดีนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกยุคทุกสมัย ผู้เฒ่าผู้แก่เคยกล่าวว่าเรื่องราวที่กลายเป็นตำนานไม่ได้อยู่ที่ความโหดร้ายเพียงอย่างเดียวหากอยู่ที่ความหมายที่ผู้คนหยิบไปเล่าต่อคดีนี้จึงเป็นเหมือนรอยสักบนจิตใจของสังคมไทยเป็นเครื่องเตือนใจว่ามนุษย์ต้องมีสติต้องรู้จักควบคุมใจตนเองต้องไม่ประมาทกับการตัดสินใจแม้เพียงเล็กน้อยเพราะทุกก้าวเดินอาจเป็นจุดเริ่มของเรื่องราวที่จะอยู่ในประวัติศาสตร์ตลอดไปเมื่อเรานั่งฟังเรื่องนี้เราจะเห็นว่าตำนานไม่ใช่สิ่งที่สวยงามเสมอไปตำนานบางเรื่องเต็มไปด้วยน้ำตาความสูญเสียและความเจ็บปวดแต่แม้มันจะเจ็บปวดเพียงใดหากมันสามารถสอนให้คนรุ่นหลังตื่นรู้มันก็มีคุณค่าในฐานะตำนานที่เราควรจดจำและนี่คือเหตุผลที่คดีเตือนใจพวงนาคกลายเป็นตำนานไม่ใช่เพราะมันเป็นคดีแรกเพียงอย่างเดียวแต่เพราะมันได้กลายเป็นครูที่สอนเราทุกคนให้ตระหนักถึงพลังของการกระทำและผลลัพธ์ที่ตามมาตำนานไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยถ้อยคำหากถูกสร้างขึ้นด้วยรอยสะเทือนในหัวใจผู้คนและคดีนี้คือรอยสะเทือนที่โลกไม่เคยลืม เรื่องราวของคดีเตือนใจพวงนาคสอนเราบางสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าการจดจำเพียงชื่อหรือรายละเอียดของคดีมันสอนเราว่าความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยหากเกิดขึ้นในจังหวะที่ไม่ถูกที่ถูกเวลาหากเกิดขึ้นจากใจที่ไร้สติและเต็มไปด้วยความกลัวมันสามารถสร้างแรงสะเทือนที่ใหญ่หลวงเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ชีวิตของเตือนใจจึงกลายเป็นภาพตัวอย่างที่บอกกับเราว่าเสี้ยววินาทีแห่งการตัดสินใจอาจเป็นเส้นแบ่งระหว่างความสงบสุขกับโศกนาฏกรรม ในชีวิตของคนเราความผิดพลาดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่มีใครที่ไม่เคยก้าวพลาดแต่สิ่งที่ทำให้กรณีของเตือนใจสะเทือนใจผู้คนมากนักก็เพราะความผิดพลาดที่ดูเล็กในสายตาของเธอกลับกลายเป็นไฟลุกลามที่เผาผลาญทั้งชีวิตเผาผลาญชื่อเสียงและยังเผาผลาญใจผู้คนทั้งสังคมให้ตื่นขึ้นมาเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย นี่คือบทเรียนที่สะกิดใจว่าเราไม่ควรประมาทกับการกระทำใดๆแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยทุกการเลือกทุกการตัดสินใจล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราโยนลงไปในดินวันหนึ่งมันจะเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แห่งความสุขหรือความทุกข์ล้วนขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ที่เราเลือกหว่านลงไปในวันนี้ในมุมมองของคนโบราณความผิดพลาดคือครูผู้ยิ่งใหญ่แต่ครูคนนี้มักสอนด้วยราคาที่แพงเสมอตวนใจจ่ายด้วยทั้งชีวิตและเกียรติยศและเราคือผู้ที่ได้รับบทเรียนโดยไม่ต้องเจ็บปวดเช่นเธอเรื่องนี้จึงไม่ควรเป็นเพียงตำนานให้เล่าขานหากควรเป็นเครื่องเตือนใจที่ทำให้เรารู้จักหยุดหายใจลึกๆและใช้สติทุกครั้งเมื่อเผชิญหน้ากับทางเลือกหากเรามองลึกลงไปกว่านั้นเราจะเห็นว่าความผิดพลาดของตวนใจไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของบุคคลแต่ยังสะท้อนถึงโครงสร้างของสังคมความกดดันความเหลื่อมล้ำและความไม่เท่าเทียมที่ผลักดันให้ใครบางคนตัดสินใจในแบบที่ไม่อาจย้อนกลับได้นี่คืออีกหนึ่งบทเรียนที่สำคัญว่าเราทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและหากเราไม่ช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีไม่ช่วยกันลดแรงกดดันความผิดพลาดในลักษณะเดียวกันก็อาจเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบใหม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องนี้สอนให้เราตระหนักถึงพลังของการเลือกพลังที่เรามักมองข้ามเพราะคิดว่ามันเล็กน้อยเกินไปทั้งที่แท้จริงแล้วทุกการเลือกคือเส้นด้ายที่ถักทอผืนผ้าแห่งชีวิตไม่มีการเลือกใดไร้ค่าไม่มีการกระทำใดเล็กเกินไปทุกสิ่งล้วนสืบต่อและสะสมจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่เราไม่อาจหลีกหนีได้ ลองคิดดูสิว่าหากตวนใจหยุดคิดอีกเพียงนิดหากมีใครสักคนอยู่ข้างเธอในเวลานั้นเพื่อให้สติบางทีเรื่องราวทั้งหมดอาจไม่เกิดขึ้นและชื่อของเธออาจยังคงเป็นเพียงชื่อธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันได้กลายเป็นเสียงก้องที่สะท้อนมาถึงเราทุกคนเตือนให้เรารู้ว่าอย่าประมาทกับสิ่งเล็กน้อยอย่ามองข้ามการตัดสินใจที่อยู่ตรงหน้าและนี่คือความงดงามที่ซ่อนอยู่ในโศกนาฏกรรมหากเรารับฟังอย่างตั้งใจหากเราเรียนรู้จากความเจ็บปวดของผู้อื่นเราก็อาจป้องกันไม่ให้เรื่องแบบเดียวกันเกิดขึ้นในชีวิตของเราและในสังคมของเราอีกเรื่องราวของตวนใจคือกระจกเงาหากเรามองอย่างผิวเผินเราอาจเห็นเพียงภาพของความผิดและความอับอายแต่ถ้าเรามองอย่างลึกซึ้งเราจะเห็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่ส่องให้เราเห็นคุณค่าของสติคุณค่าของการยับยั้งใจและคุณค่าของการเลือกที่ถูกต้องจงจำไว้ว่าความผิดพลาดเล็กๆเพียงครั้งเดียวอาจสร้างแรงสะเทือนที่ไม่อาจย้อนคืนได้และสิ่งเดียวที่เราทำได้คือใช้ปัจจุบันนี้เลือกอย่างมีสติเพื่อไม่ให้อนาคตของเรากลายเป็นตำนานที่เต็มไปด้วยน้ำตา เรื่องราวของคดีเตือนใจพวงนาคไม่ได้จบลงแค่ในห้องพิจารณาคดีหรือในหน้าหนังสือพิมพ์ที่รายงานข่าวเพียงชั่วขณะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นได้กลายเป็นมรดกทางสังคมที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเป็นบทเรียนที่ทั้งเจ็บปวดและทรงคุณค่าในประวัติศาสตร์กฎหมายไทยเพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการที่สังคมไทยได้หันกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าความยุติธรรมคืออะไรและเราจะรักษามันไว้ได้อย่างไรในสังคมที่เต็มไปด้วยความเปราะบางของมนุษย์ก่อนคดีเตือนใจเหตุการณ์สะเทือนขวัญเช่นนี้ยังไม่เคยถูกบันทึกอย่างเป็นระบบไม่เคยมีใครคิดว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับคนธรรมดาจะถูกยกให้เป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงแต่เมื่อคดีนี้อุบัติขึ้นมันกลับกลายเป็นจุดเริ่มของกระบวนการที่ทำให้กฎหมายไทยถูกพัฒนาอย่างจริงจังมากขึ้นผู้คนเริ่มตระหนักว่ากฎหมายไม่ใช่เพียงตัวหนังสือที่เขียนไว้บนกระดาษแต่คือสิ่งที่ผูกพันกับชีวิตทุกลมหายใจของประชาชนความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยการละเลยเพียงนิดเดียวอาจนำไปสู่ความสูญเสียที่ยากเกินจะแก้ไข คดีเตือนใจพวงนาคจึงไม่ใช่เพียงความเจ็บปวดของครอบครัวหนึ่ง แต่เป็นเสียงสะท้อนที่ก้องกังวานไปทั้งสังคมรัฐต้องหันกลับมามองระบบกฎหมายของตัวเองว่าพร้อมหรือยังที่จะคุ้มครองผู้บริสุทธิ์และลงโทษผู้กระทำผิดอย่างเท่าเทียมมันกลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางนโยบาย และการบังคับใช้กฎหมายที่รัดกุมขึ้นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ได้ถูกปล่อยให้สูญเปล่า แต่กลับเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้มีอำนาจหันมาใส่ใจกับความเป็นธรรมมากกว่าเดิม เมื่อเรามองย้อนกลับไปเราจะเห็นว่าคดีนี้ได้ทำให้เกิดบทสนทนาใหม่ในสังคมไทย มันทำให้ผู้คนตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิตและความสำคัญของกฎหมายที่ยุติธรรมเราเริ่มเข้าใจว่าความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อมไม่ใช่สิ่งที่สงวนไว้ให้เฉพาะคนใหญ่คนโตแต่เป็นสิทธิพื้นฐานที่ทุกคนพึงได้รับอย่างเท่าเทียมนี่คือบทเรียนที่สังคมไทยต้องจารึกไว้ในความทรงจำเรื่องราวของคดีนี้ยังสะท้อนอีกว่ากฎหมายไม่สามารถหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้โลกเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนมนุษย์เปลี่ยนกฎหมายก็ต้องก้าวตามเพื่อปกป้องคนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตขึ้นมาหากเรายึดติดอยู่กับกฎหมายที่ล้าสมัยโดยไม่ยอมเรียนรู้จากอดีตความผิดพลาดก็จะเวียนกลับมาทำร้ายเราอีกครั้งและความสูญเสียก็จะไม่หยุดเพียงแค่รุ่นหนึ่งเตือนใจพวงนาคจึงไม่ได้เป็นเพียงชื่อในคดีความหากแต่เป็นชื่อที่บ่งบอกถึงจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์กฎหมายไทยมันคือเครื่องเตือนใจให้เราไม่ลืมว่ากฎหมายมีชีวิตและชีวิตของกฎหมายจะอยู่ได้ด้วยความจริงความยุติธรรมและการเรียนรู้จากอดีตมันคือเสาหลักที่คอยย้ำเตือนว่าสังคมที่ไม่มีความยุติธรรมก็ไม่ต่างอะไรจากเรือนที่ไร้เสาไม่ช้าก็พังลงเพราะแรงลมแห่งความไม่เป็นธรรม เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้เราจึงต้องหยุดและถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากคดีนี้บ้าง และเราจะส่งต่อบทเรียนนี้อย่างไรให้คนรุ่นหลังไม่ต้องเผชิญกับความสูญเสียแบบเดิมอีกการที่ชื่อของเตือนใจยังคงถูกกล่าวถึงจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะมันเป็นมรดกที่เราทุกคนต้องช่วยกันรักษาเอาไว้มรดกที่ไม่ใช่ทองคำไม่ใช่สมบัติแต่คือมรดกแห่งความทรงจำที่สอนให้เรามีสติรู้จักปกป้องซึ่งกันและกันและไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดเล็กน้อยกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์อีก และนี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดคดีเตือนใจพวงนาคคือกระจกสะท้อนให้เรามองเห็นตัวเองและเป็นเสมือนเสียงเรียกที่ดังมาจากอดีตบอกกับเราว่าอย่าปล่อยให้ความสูญเสียสูญเปล่าแต่จงเปลี่ยนมันให้เป็นพลังที่จะทำให้สังคมยืนหยัดอย่างมั่นคงขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วความยุติธรรมไม่ได้เกิดขึ้นจากกฎหมายเพียงลำพังหากแต่เกิดขึ้นจากหัวใจของผู้คนที่ไม่ยอมปล่อยให้ความผิดซ้ำรอยเดิมและนั่นคือการกระทำที่แท้จริงที่เราทุกคนต้องร่วมกันสืบต่อ